สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงานลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ รุ่นนี้เป็นเลนส์กระจกวัสดุดีนะครับ ราคาไม่แรง ชวนชม 1 คันนะครับ ในส่วนของ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้รถปี 2001 นะครับ เครื่อง 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รถคันนี้อยู่ที่พระราม 2 เจรจาต่อรองกันดูนะครับ ตอนนี้ราคาเปิดไว้ที่ 89,000 บาทนะครับ ถ้าใครชอบสนใจหารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถบ้าน 100% นะครับ ตัว 1.8 นะครับ ก็ถามว่ากินน้ำมันไหมไม่กินหรอกครับ ก็ค่อยๆขับนะครับ อย่าขับแรง ก็ค่อยๆไปไม่กินหรอกครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Corolla Altis นะครับ เป็นรถยอดนิยมนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในเรื่องของการซ่อมบำรุงดูแล แล้วก็ ในส่วนของอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง ก็ลองเข้าไปในส่วนของ Altis หน้าหมูไทยแลนด์นะครับ ในแฟนเพจ Facebook สามารถหาข้อมูลได้ใน YouTube นะครับ มีคนรีวิวไว้เยอะแยะเลย ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครที่ต้องการรถไว้ใช้งานที่ไม่จุกจิกดูแลง่ายๆ ผมก็ แนะนำนี่แหละครับ ตัวนี้ Altis นี่แหละครับ ในเรื่องของความเย็นนะครับ แอร์ถือว่าเย็นจัดจ้านไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้เลยนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ถ้าคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยฝาก กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เผื่อพี่น้องของท่านนะครับ เพื่อนๆจะได้มีโอกาสได้เห็นรถสวยๆ จะได้ซื้อรถในราคาที่ย่อมเยานะครับ ไม่แพงนะครับ เราเน้นที่ราคานะครับ ไม่ว่าใครจะขายเราก็ตามนะครับ จะเป็นเต็นท์หรือเป็นพ่อค้าไม่รู้ครับ ดูที่ราคาอย่างเดียวครับ ถ้าสภาพดีราคาสวยเรารับได้ซื้อเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากสมัยนี้จะหารถบ้านแท้หายากครับ เพราะรถบ้านเขาก็รีบปล่อยรีบขาย อยากใช้เงินก็รีบขายเลยครับ ไม่มารอเวลา เอาเป็นว่าผมฝากไว้นะครับ คันนี้ก็น่าใช้นะครับ เอาไปใช้งานได้คล่องๆแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ไปทดลองขับพาเพื่อนพาช่างไปดูไปตรวจสอบ เครื่องยนต์ช่วงล่างระบบต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ดูแลเรื่องเอกสาร แล้วจากนั้นก็ค่อยจ่ายเงินขับรถกลับบ้านนะครับ อย่างที่บอกนะครับ รถยอดนิยมนะครับ ตัวนี้ไฟอาจจะเหลืองๆนะครับ ขัดก็ได้หรือจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ไฟไม่กี่พันครับ ตัวนี้พันกว่าบาท รับรองว่าท่านก็จะได้รถ สวยๆเอาไว้ใช้งานนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ